สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับเอิร์ธนะคะ จะพามาดูบรรยากาศนะคะในการจัดส่ง พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบขีดแปด นะคะ ซึ่งคันข้างหลังนี้นะคะ จะทำการจัดส่งนะคะ ไปยังจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังก็คือสินค้าของเราวันนี้ เอ่อ ทั้งลมแรง ทั้งแดดแรงนะคะ แบบอากาศไม่รู้จะเลือกเอาอากาศแบบไหนก่อนนะคะ ด้านหลังของเรานะคะก็คือ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบขีดแปด อย่างที่บอกไปนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ทางบริษัทของเรานะคะ ได้ทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งราคาจบไปที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะสำหรับราคานี้ก็คือทางบริษัทของเรานะคะ ได้ทำการตรวจเช็คระบบใหม่ทั้งหมดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และทำสีให้คุณลูกค้าใหม่ทั้งคันเลย เดี๋ยวระหว่างรอพี่เทเลอร์ซึ่งก็จะมาถึงแล้วแหละนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสินค้าของเราใกล้ๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงนิดนึงนะคะ และนี่นะคะก็คือสินค้าของเรานะคะที่กำลังเดินมานะคะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือสินค้าของเราที่จะทำการจัดส่งนะคะ พี่เทเลอร์ของเรามาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะ จะไปเที่ยวอุบลนะคะ น้องจะไปเป็นเด็กอุบลนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับใบแท็ก ห้าสิบ เซนนะคะ นี่นะคะ สีสันทำให้ใหม่ทั้งคันเลยนะจ๊ะ โอ้โหนะคะสำหรับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะคะ เป็นบริษัทนำเข้ารถขุดแท้จากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เรานำเข้าเป็นคันแบบนี้เลยนะคะ อายกตัวอย่าง ยกตัวอย่างแคทคันข้างๆนะคะ เรานำเข้าเป็นคันแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเรื่องการทำระบบหรือสีสันนะคะ คุณลูกค้ามาคุยกับเราอีกทีนึงนะคะ อาจจะยกไปตามสภาพแบบนี้ หรือทำสีใหม่ทั้งคันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แตกต่างกันไหมนะคะชวบชวบอันนี้มาเป็นคันแบบนี้นะคะ อันนี้หลังจากทำการซื้อขายเสร็จนะคะ นี่นะคะ อ่า นี่นะคะสำหรับคันนี้ทำให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ ออปชั่น คุณลูกค้าขออะไรมาบางนาจัดให้ได้หมดนะจ๊ะ
ขอโทษที่เขาไปเป็น
ชั่วโมงการทำงานเยอะไหมคะคันนี้
สี่พันห้าร้อยสามเก้าครับ
อ่า สี่พันห้าร้อยยี่สิบเก้า ชั่วโมงเท่านั้นนะจ๊ะ แต่แนะนำคุณลูกค้านะคะ หลายคนอาจจะชอบชั่วโมงน้อยๆนะคะ แต่ที่จริงชั่วโมงเยอะชั่วโมงน้อยแนะนำให้มาดูรถมาดูเครื่องยนต์ดีกว่านะคะ เพราะว่าบางคันที่บางนานำเข้ามานะคะ ชั่วโมงเป็นหมื่นเลยค่ะ ไม่ชั่วโมงมาเป็นหมื่นเลย แต่ว่าเครื่องสวยมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้คุณลูกค้าเน้นชั่วโมงการทำงานมากนะคะ มาดูรถมาดูสินค้าของเราดีกว่านะคะ บางทีมาเป็นหมื่นชั่วโมง โอ้โห แต่รถสวยมากนะคะ เครื่องสวยมาก สวยไม่สวยไม่รู้นะคะ คนขายต้องบอกว่าสวยไว้ก่อนนะคะ <laughs> เรียกแขกนะคะ เรียกลูกค้า ขณะนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องรีบไลฟ์นะคะ จะได้รีบไปกินข้าวนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายไม่มีแรงทำงานนะคะ ไม่มีแรงถ่ายทำ YouTube นะคะ <laughs> ต้องรีบเร่งให้พี่โจแล้วก็พี่เทเลอร์นะคะ รีบๆนำรถด้วยค่ะ รีบๆนำรถขึ้นเทเลอร์ด้วยค่ะ อ๋อ เพิ่นสิออกจากไหนล่ะนี่ อันนี้คุณลูกค้ามาซื้ออะไรนะคะ อ่า แล้วซื้อรถจากเราไปนะคะ อะไหล่เรามีขายทุกตัวนะคะ ซื้อรุ่นไหนคันไหนไปไม่ต้องกังวลนะคะ และที่สำคัญรถของเราทำรถเป็นรถสเปคศูนย์นะคะ อะไหล่ไม่ซื้อจากเราซื้อจากศูนย์ก็ได้นะคะ ของเรามีทั้งระบบไฟแนนซ์และระบบเงินสดนะคะ ไฟแนนซ์เราก็รับจัดนะคะ แต่ว่าเป็นไฟแนนซ์ของธนาคารนะคะ ไม่ใช่ไฟแนนซ์ของเรานะคะ เราดีลกับธนาคารให้คุณลูกค้านะคะ เอ่อ มาวางมัดจำแค่รถแล้วก็เตรียมเอกสารมาอะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ
โชว์ความหล่อครับ
โชว์ความหล่อ โอเค นะคะ แล้วก็เตรียมแค่เอกสารมานะคะ บริษัทบางนาเดี๋ยวดีลกับไฟแนนซ์ให้นะคะเดี๋ยวจะบอกเบอร์โทรติดต่อนะคะ สำหรับโทรมาสอบถามนะคะ รายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นต่างๆ หรือรายละเอียดการ เอ่อ จองรถนะคะ สามารถโทรมาสอบถามนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด นะคะ และ ศูนย์ แปด สอง ค่ะ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด นะคะ โทรมากริ้งกร้างมาสอบถามก็ได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับหลายๆคอมเมนต์ทั้งใน YouTube นะคะ และใน Facebook นะคะ หากไม่ได้ทำการตอบทุกๆท่านต้องขออภัยด้วยนะคะ แนะนำว่าหาก หากอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ โทรมาเลยดีกว่านะคะ อยากถามอะไรถามได้เลยนะคะ กี่คำถามก็ถามมาได้เลยนะคะ ตอบได้ไม่ได้ว่ากันอีกทีนะคะ สำหรับรอ หนึ่งร้อยยี่สิบขีดแปดนะคะ เรายังมีอีกหลายคันนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เอ่อ บริษัทของเรามาไม่ยากเลยนะคะ สำหรับท่านที่จะเดินทางมาจับจุดง่ายๆเลยนะคะ มหาลัยมหัวเฉียวนะคะ ประมาณกมที่ สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ หรือง่ายๆเลยค่ะ ทุกวันนี้แอปพลิเคชันเรามาไกลแล้วนะคะ เข้าแอปแผนที่หรือ Google Map นะคะ เพียงพิมพ์คำว่าบางนาแทรคเตอร์นะคะ เดี๋ยวแผนที่จะพาทุกๆท่านนะคะ มายังบริษัทของเรานะคะ เอ่อ บริษัทของเราอาจจะอยู่ลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะคะ อยู่ เอ่อ ซอยพูนเจริญหลังหมู่บ้านพูนสุข แต่ว่าสังเกตง่ายๆเลยค่ะนี่ค่ะ ตึกสีส้มอิฐสี่ชั้นนะคะ ตั้งสูงเลยนะคะ มองมาจาก เอ่อ สนามบินก็เห็นนะคะ <laughs> นี่นะคะ หาไม่ยากนะคะ และโปรโมชั่นนะคะ แจ้งไปในหลายๆคลิปแล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะสำหรับท่านใดที่ทำการ จองรถของเราภายในเดือนมกราคมนี้นะคะ หมดเขต สามสิบเอ็ด มกราคมก็คือเราจะแถมปั๊มน้ำให้ท่านนะคะหนึ่งเครื่อง แถมเติมน้ำมันโซล่าให้เต็มถังนะคะ และที่สำคัญจะอยู่จังหวัดไหนก็ช่างค่ะ เราจะส่งให้ฟรีไม่คิดค่าจัดส่งนะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะ ถือว่าเรียบร้อยเช็คแรกแก๊กนะคะ นี่นะคะ ป๋าไปคนเดียวเหรอ ไปกับใครจ๊ะ ไปกับผู้ใด ว้าว มีบัตรดีพร้อม มีบัตรดีพร้อม <laughs> คือแน่นอนแท้ เออ
อ่ากรุณาออกเสียงให้มันชัดนะบัดดี้เนี่ย
กลัวจะออกผิดเป็นอะไร
เออ
เอามา มาเตยล่าเนี่ยมาล่า
อย่ามาหาผ้าเห็ดมาเป็น
มา มาล่ำลาคุณผู้ชมนะ
ซอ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 มาหาเห็ด หาเห็ดบอบอ
อ่ะเดี๋ยวเราจะลาคุณผู้ชมกันก่อนนะคะ
ครับ จะพาไปหาเห็ด
อ่ะ ถือให้หมดเนี่ย
มาแมน มาแมนจะมาเป็นมาหลอกมาล่ำแถวนี้มาแมนคนแนวนั้น
<laughs> นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ
ครับผม
หากสนใจรถขุดน้ำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะคะ บริษัทบางนาแทรคเตอร์ยินดีให้คำแนะนำนะคะ
คือเหลี่ยม แบบเหลี่ยม
เดี๋ยวบอกเบอร์โทรอีกหนึ่งครั้ง เอาบอกช้าๆ
ครับผม
บอกช้าๆ
ศูนย์แปดสอง
หลับรอ
เก้าหนึ่งเก้า สามเจ็ด สี่แปด
และ
ศูนย์แปดห้า แปดสี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ดแปดแปดนะครับก็สองเบอร์นะครับแล้วที่ที่ท่านก็ ติดต่อสะดวกสอบถามได้นะครับวันนี้เราแล้วเราก็จะรีวิวเจ้าแคทสามหนึ่งสอง ดี สินค้ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับเดี๋ยวเราเคลียร์เอกสารกับทาง
ขอให้ไม่มีแดดก่อนนะ
แดดเอากับอยู่ในโฮมต้องเลยครับต้องขอด
อืม นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามากดไลค์
ครับ ครับผม
กดแชร์ กดติดตามช่อง
ครับ
YouTube ของเราก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะขอทิ้งท้ายไว้ว่า
ครับผม ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าจะเฝ้าเอาดีๆมกนะเอาดีๆ
เออ
เอาดีๆเอามัน
วันนี้มีสาระ
เอามีสาระ
อืม สำหรับวันนี้ขอทิ้งท้ายไว้ว่า ไม่ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรให้ทำ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค